แล้วมาบัดนี้แม่เอ้ยแม่ เจรไนให้ใส่และอำเทียมจันวันเพ็ญสอง น้ำมากราบขึ้นสนองปากห้องดึงซอยไว้อย่าไล่ลางห่างกระเทือน ขวัญใจเพชรพ้นทอง ขอปากน้ำก้าวเอิญมาตามหอมบ่เวหนี สามัคคีพลังรวมได้ร่วมกันจนมีป่า แล้วรวมดาวใจแสงเคยกล้ามาร่วมทีมสัญญาเก่า พอคำผิวกะบ่เบา มาโนในใจมากแท้บ่แวเลี้ยวได้แต่งวง อุไรพร ก็ได้กลับโนเตาคงรวมทิมเพิ่นบ่ไปใส่ ขอแรงใจเด้อแฟนให้ดังเดิมไว้คือ เขา ให้เป็นเงาอย่าได้ทิมมารวมทิมมีป้ายใหม่เพชรพ้นทองฝากลงใจ บรรดาแฟนทั่วไทย มีงานแล้ว ให้สั่งจองแน่เด้อแฟน โอ้ ยโอ้ ย ลันนา พี่น้องเอ้ยลาตีนางมายืนกลุ่มเดือนหกหัวลมซุ่มได้ยินป่ามันห้องหวน จิตใจเป็นเร่ร่วนอยากน้ำแม่กับยาเท่าสองเล่าเอาบอกของกัน ยากระดันไผ่กระดือส่งบอกคือเป็นลายตางย่านหลายดื้อย่านขอบขั้วสิแตกมางอย่างอ้ายป่าพำลุงสาแล้ว อีแม่กับแม่ยากะจากว่าเป็นเอียงตื่นเสามาคำแรงมาพิษกันสุมือสุมือ ลาตีกับน้องกะจากสิไปเล่นใส่ลำคาญเนาะ เมื่อนี่ยาบอกให้ไปหา ไปบอกคือละคานล่างถวยแท้ เนาะ ไปอยุติ อุ้ย เบิ่งปากไม่เอาไหมดู บ่ไปเด้อไปโลดไปน้ำกัน โอ้ย เฮ็ดเล็บ